สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปเที่ยววัดไร่ขิงกัน โดยการนั่งรถโดยสารประจำทางปอสายแปดสี่ เพราะว่ามันมาถึงหน้าวัดเลย ลงรถเสร็จก็เดินเข้ามาทำบุญที่วัดได้เลย ขอพรอะไรต่างๆได้
ก่อนจะไปวัดไร่ขิงก็ต้องลงจากรถไฟฟ้า รถไฟฟ้า บี ที เอส บี ที เอส นี่นั่งมาจากไหนก็ได้ครับแล้วมาลงที่ถนนเพชรเกษม การเดินทางไปวัดไร่ขิงก็สะดวกสบาย ครั้งนี้ก็ลงจากรถไฟฟ้า บี ที เอส ตรงสถานีภาษีเจริญก็คือตรงหน้าซีคอน บางแค ทำไมเขาถึงเรียกซีคอนบางแคทำไม คนเขาไม่เรียกว่าซีคอนภาษีเจริญ อันนี้ก็ยังสงสัยอยู่ ถนนเพชรเกษมนี้ก็จะวิ่งตั้งแต่ นู่นเลยครับวงเวียนใหญ่ ไปจนถึงภาคใต้ของประเทศไทยเลย เส้นนี้ก็จะยาว ยาวมาก ที่ใช้ชื่อว่าถนนเพชรเกษม นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้า ซีคอนบางแค ป้ายรถเมล์ก็จะมีคนอยู่บางตา ไม่ถือว่าเยอะมากปกติ ถ้าเป็นช่วงที่โควิดยังไม่ระบาดก็จะเยอะกว่านี้ ตอนนี้รถมาแล้วก็ขึ้นไปบนรถกันเลย บนรถคนก็จะเยอะนิดนึง ขนาดว่า โควิดระบาดนะคนบนรถโดยสารประจำทางยังเยอะ ถ้ามีผู้ติดเชื้อขึ้นมาบนรถสักคนหนึ่ง ก็คงจะต้องมีคนติดไปบ้างละครับเชื้อโควิด สิบเก้า การเดินทางในวันนี้รถก็ไม่ติดมาก รถก็บางตา รถก็ถือว่าบางตา ผู้คนก็ยังต้องใช้ชีวิต โดยสารรถประจำทางเป็นเรื่องปกติแม้จะมีโควิดเข้ามา ชีวิตที่ลงตัวของคนโดยสารรถเมล์ นี่ก็จะเป็นที่แยกอ้อมน้อย น้ำมนต์วัดไร่ขิงบนรถโดยสารประจำทางยังมีเลยครับผมก็ละลาบละล้วงไปหยิบของเขาขึ้นมา ให้ท่านผู้ชมได้ดู ข้างหน้าก็จะเป็นด่านตรวจ ด่านตรวจนี้ก็จะเป็นตรวจ ไข้วัดอุณหภูมิตามร่างกายว่ามีความร้อนสูงไหม แล้วก็ตรวจบัตรประชาชน ว่าเป็นคนต่างถิ่นต่างประเทศหรือเปล่า เจอด่านตรวจก็ต้องลงไปทุกคน ไอ้นี่อันนี้ผมลงไปเรียบร้อยแล้วขึ้นมาก่อนใครเขา พนักงานเก็บค่าโดยสารก็จะเป็นคนสุดท้ายที่ลงไป เขาก็ต้องคอยดูว่ามีใคร ตกหล่นลงไปแล้วยังไม่ได้ขึ้นมาหรือเปล่า เขาก็ขึ้นมาคนสุดท้าย เราก็ออกเดินทางได้มุ่งหน้าสู่วัดไร่ขิงกันต่อไป ถึงบริเวณวัดไร่ขิงป้ายรถเมล์ก็จะอยู่ตรง หน้าเซเว่นเลย ลงรถเสร็จก็จะเจอกับ โรงจอดรถขนาดใหญ่มีหลังคาคลุมกันแดดกันฝนสะดวกสบายปลอดภัย จากฝนจากแดด ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกแต่วันที่มานี่น้ำตกเขาไม่เปิด มาถึงก็ช่วงเย็นคนก็ไม่ค่อยมี ก่อนเข้าวัดก็จะมีการเว้นระยะห่างหนึ่งเมตร ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระทำบุญกัน ประวัติวัดไร่ขิงนี่บางที่ก็บอกว่าสร้างเมื่อปีพศสองสามเก้าสี่ ตรงกับปีสุดท้ายในรัชกาลที่สามต้นปีในรัชกาลที่สี่ บางเรื่องเล่าก็บอกว่าสร้างช่วงปีพศสองพันสามร้อยสามสิบสี่ เรื่องเล่าก็มีแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่า คนจะเชื่อเรื่องไหนส่วนผมก็เอาข้อมูลมาให้ให้พิจารณากันดูว่าจะเชื่อข้อมูลไหน วัดไร่ขิงเริ่มก่อสร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์พุก ท่านก็ได้นิมนต์ พระประธานคือหลวงพ่อไร่ขิงที่มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยมาประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ โบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งวัดไร่ขิงขึ้นมา วัดไร่ขิงนี้เดิมเป็นวัดลาด เดี๋ยวนี้ก็ยกฐานะเป็นพระอารามหลวง พระอารามหลวงชั้นตรี ยกฐานะจากวัดลาด เมื่อวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตอนนี้ก็ยังอยู่ในชั้นตรี คือพระอารามหลวงชั้นตรี บรรยากาศก็จะร่มรื่นมาก ใกล้ๆพื้นที่บริเวณวัดก็จะมีทั้งอู่รถเมล์มีทั้งโรงพยาบาลของพ่อแล้วก็ โรงพยาบาลสามพรานของอำเภอสามพราน โรงพยาบาล อำเภอสามพรานก็จะต้องข้ามแม่น้ำไป ส่วนโรงพยาบาล ไร่ขิงหรือว่าโรงพยาบาลแม่ตาประชารักษ์นี่เขาก็จะเก่งเรื่องตาก็จะอยู่ด้านหน้าวัดคือห่างจากวัดไปประมาณห้าร้อยเมตร ใกล้ๆกันก็ยังจะมีขนส่ง ขนส่งของอำเภอสามพรานมาทำใบขับขี่อะไรก็ต้องแวะมาที่นี่ แล้วรอบๆวัดก็ยังมีโรงเรียนอนุบาลจนถึงโรงเรียนมัธยม โรงเรียนวิชาชีพก็มี โรงเรียนสอนสำหรับพระสอนสำหรับอะไรนักธรรมชั้นตรีชั้นโท ภายในวัดแห่งนี้ก็มี ผู้คนท่านใดที่สนใจจะเรียนปริญญาตรีที่นี่ก็มี แต่อาจจะมีแค่สามหลักสูตร หลักสูตรอะไรบ้างนั้นก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลกันเพิ่มเติมเอา ส่วนผมก็ทราบมาว่าแค่มีการสอนปริญญาตรีกัน มีถึงปริญญาตรีสำหรับพระสงฆ์ท่านใดที่ต้องการประสงค์จะเรียนประชาชนคนธรรมดาก็สามารถมาเรียนได้ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับวัดไร่ขิง คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ